ป้าเป็นคนจังหวัดนนทบุรีค่ะ แล้วก็อาชีพเดิมก็คือค้าไม้ ไม้ปลูกบ้านเนี่ยลูก แล้วเสร็จแล้วลูกเขาก็มาเรียนที่นี่ แล้วเขาก็ชอบที่นี่ ก็คือจะไม่กลับ ป้าก็เลยมาซื้อบ้าน แล้วก็ขายเดิมทีเดียวร้านนี้จะเป็นร้านขายพวกของ 20 บาท ทุกอย่าง 20 บาท แล้วป้าเป็นคนที่ชอบต้นไม้ ก็เลยเอาต้นไม้มาตกแต่งร้าน แล้วก็เด็กๆมาเห็นก็ขอซื้อ ขอซื้อบ้าง ฝากซื้อบ้าง ก็เลยกลายเป็นแปลงร่างกลายเป็นร้านต้นไม้ค่ะ อ๋อ ก็เช้าทำธุระส่วนตัวเสร็จทานกาแฟเสร็จก็ลงมาเปิดร้าน 10 โมงค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คือทำต้นไม้ทำสวนถาดแต่งไปเรื่อยๆทั้งวันนะคะ แล้วก็ปิด 3 ทุ่ม ต้นไม้ค่ะ ป้าก็ชอบเปลี่ยนต้นไม้แต่งต้นไม้แล้วก็จัดสวนถาด ส่วนมากก็จะเพลินๆแล้วก็ทำอย่างนี้ทั้งวันนะคะ เคยคิดอยากจะขายขนมเล็กๆหน้าร้าน แต่คิดว่าน่าจะไม่โอ ก็เลยกลัวไม่มีเวลามากพอ ก็เลยไม่ได้ขายสักทีป้าอยากขายวาฟเฟิลจริงๆ อยากขายขนมหน้าร้าน อยากทำวาฟเฟิลขายค่ะ แต่คราวนี้ก็กลัวเวลามันไม่พอ ก็เลยไม่ได้ทำสักที ไม่ใช้คำว่าปรับตัวดีกว่า คือป้าตามไม่ทัน ทำอะไรไม่เป็นเลย <laughs> ไลน์หรือว่าเฟซก็เพิ่งมาเล่นตอนหลังๆที่เพื่อนทำให้เผื่อพูดคุยกัน แต่ต้องบอกตรงๆว่าคือตามไม่ทัน แล้วก็ป้าทำอะไรไม่เป็นเลยค่ะ เกี่ยวกับยุคดิจิตอลอะไรพวกนี้จะไม่ค่อยเป็น อย่างเก่งอย่างมากก็เล่นเฟซเนี่ยดูค่ะ น่าจะอยากพักค่ะ อันนี้คือความต้องการสูงสุดละ คิดว่าน่าจะขายอยู่สักอีก 3 ปี 65 ก็น่าจะหยุดละค่ะ ด้วยสุขภาพ นี่แหละ อยากหยุดพัก อยากอยู่บ้านทำสวน แล้วก็ให้ลูกเข้ามาทำธุรกิจต่อ
มาสานต่อธุรกิจ
ใช่ แล้วป้าก็จะกลับที่นนท์ค่ะ กลับบ้าน เพราะบ้านที่นนท์ไม่มีคนอยู่ ก็ไม่นะบางทีป้าก็คือเหมือนคอยตามเขาเขาเล่นอะไรเราก็ดูถามอะไรที่ไม่รู้ป้าก็จะถามเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยว่าตอนนี้เขามีอะไรน่าสนใจ เราจะคอยถามเขามากกว่าเพราะเราก็ยุคเรามันไม่ได้สมัยใหม่อย่างนี้ใช่ไหมคะคือเราอยากรู้อะไรบางทีเด็กๆมาซื้อของป้าก็จะถามเขาก็คือคุย
อืมแลกเปลี่ยน
คุย ใช่ใช่ เนี่ยค่ะก็ อยู่บ้านทำขายของไป ไปเที่ยวบ้าง
อืม
ค่ะไปเที่ยวบ้างหาอะไรอร่อยอร่อยทานบ้างแค่นั้นเองค่ะ ข่าวอะไรที่มันไม่ดีป้าจะไม่ดูปัดทิ้งค่ะแล้วก็ดู ลิเกมั่งเพลงมั่งอะไรมั่งเราดูอะไรที่มันสบายใจ
อืม
ค่ะแล้วก็พยายามเหมือนไม่โกรธอ่ะ ไม่ฟังอะไรที่มันไม่สบายใจพอเราปล่อยวางตรงนี้ได้ใจมันจะสบายสบายซึ่งดีสมัยก่อนป้าเป็นคนโมโหเป็นคนดุค่ะ เป็นคนดุแต่ว่าน่าจะเมื่อสัก4-5 ปีที่เริ่มสุขภาพไม่ดีเราก็เริ่มเหมือนปรับตัวเอง เพราะว่าเมื่อสัก2 ปีที่ผ่านมา ป้าเป็นโรคหัวใจ เราก็เริ่มต้องปรับตัวเองว่าตัวเองจะต้องทำยังไงให้ใจสบายอะไรอย่างเงี้ยแต่พอปรับตัวเองได้แล้วเบา จะไม่ค่อยโกรธถ้ารู้สึกว่าโกรธ เงียบ ถอยออกไป แล้วอะไรที่มันข่าวที่มันดูแล้วมันโมโหอะไรเงี้ยเราก็ไม่ดูแค่นั้นเอง ต้องปรับที่ตัวเอง วัยหนุ่มสาวเสียดาย ช่วงมีแรงแล้วไม่เที่ยว
อืม ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนป้าจะบ้างานมาก ตอนนั้นเหมือนเราไปเที่ยวไหนได้เราไม่ไปงกที่จะทำงานที่จะหาเงินอย่างเดียวแต่พอถึงตอนนี้เราคือแรงมันก็ถอยแล้วแต่อยากเที่ยวแหละ เริ่มขึ้นเขาไม่ได้อะไรไม่ได้แต่อยากเที่ยวเพราะนั้นถ้ากลับไปได้เนี่ย ควรจะแบ่งเวลาในการทำงาน เที่ยวใช้จ่ายบ้าง อยากเป็นแม่บ้านมันคือป้าเป็นคนที่ชอบแบบ สามารถอยู่กับต้นไม้ได้ทั้งวัน
อืม
ถ้าป้ากลับที่บ้านที่นนทบุรีอ่ะมันจะมีเนื้อที่เยอะ
อ่า
ป้าก็จะจัดสวนแต่งสวนย้ายของป้าไปเรื่อยอ่ะวันวันหนึ่งก็คืออยู่กับต้นไม้
ก็จะ
ชอบจัดสวนค่ะ ป้าอยากใช้ชีวิตแบบว่าเหมือน
ชอบ
slow life อ่ะ
อืม
ตื่นมาจิบกาแฟแล้วก็เสร็จแล้วก็นั่งจัดต้นไม้เลี้ยงปลาอะไรชอบชีวิตแบบนั้น เอาเป็นว่าป้าเหมือนป้าสอนลูกดีกว่า นะตอนป้าสอนลูกอ่ะป้าจะไม่คาดหวังหรอกว่าจะต้องเรียนเก่งที่สุดได้คะแนนสูงที่สุด หรือว่าจะต้องทำงานแบบดีๆคือขอให้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ หาเงินได้และทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยในสังคมอันนี้คือสิ่งที่ป้าสอนลูก ไม่คาดหวังว่าจะต้องมาเลี้ยงป้าหรืออะไรไม่ต้อง คือขอให้ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองปลอดภัยเพราะตอนนี้สังคมน่ากลัว น่ากลัวทั้งผู้หญิงผู้ชายนะ เพราะนั้นเนี่ยป้าไม่เคยแบบไปจี้ว่าห้ามไปเที่ยวนะหรือป้าจะโทรไปถามเขาขับรถไปเงี้ยป้าจะไม่จะกลับเมื่อไหร่หรืออะไรป้าแค่โทรไปถามว่าอยู่ไหน ขับรถดีๆนะลูกแค่เนี้ย แล้วป้าก็พยายามขอป้าขออย่างเดียวขอให้ปลอดภัยอย่างเดียวอันนี้คือสิ่งที่แม่รู้สึก นะเพราะนั้นเนี่ยหนูๆเนี่ยเหมือนกันลูกไม่ว่าจะเดินทางไปไหนหรือคบเพื่อน ไม่ว่าจะคบผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่คือดูแล้ว รักตัวเองให้มากที่สุดนะอะไรที่มันคิดว่ามันเสี่ยงกับตัวเองอะเสี่ยงกับความไม่ปลอดภัยอะ หลบหลีกซะเนาะ เพราะว่าพอถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยคนที่หนักที่สุดก็คือพ่อแม่แหละ อาจจะเป็นป้าเป็นคนทำงาน คือมั่นใจว่าตัวเอง ใช้ชีวิตมาจนเนี่ยจนถึง60กว่าเนี่ยคือป้าเป็นคนทำงาน แล้วก็มั่นใจว่าสามารถอยู่ได้ อาจจะไม่ใช่เป็นคนที่แบบ ไม่ใช่เป็นคนแบบทะนงตัวว่าตัวเองเก่งอะไรนะคะไม่ใช่นะแต่คือป้ามั่นใจว่าป้า ถ้าสมมติมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาเราสามารถเอาชีวิต รอดได้แก้ไขสถานการณ์กับชีวิตตัวเองณปัจจุบันว่าเราจะต้องใช้ชีวิตยังไง เนาะอย่าท้ออย่าท้ออย่าถอย ป้าเป็นคนค่อนข้างสู้ชีวิตค่ะ ทุกต้นน่ะถ้าเรารู้จักเขาอะเลี้ยงไม่ยาก อย่างสมมุติว่าไม้ที่ไม้อยู่ในร่ม ถ้าหนูเอาไปเลี้ยงแดด ไม่รอดหรือไม้ที่ชอบแดดแล้วหนูเอามาเลี้ยงในห้องไม่โดนแสงเลยก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้จักต้นไม้อะต้นไม้จะงามก็ง่ายๆถ้าเป็นต้นไม้ในร่มนะคะถ้าหนูจะเลี้ยงในห้องนะคะสัก 3-4 วันหนูพาออกไปรดน้ำข้างนอกตอนไม่มีแดด แล้วก็รอให้เขาสะเด็ดน้ำช่วงรอสะเด็ดน้ำเนี่ยคือเป็นช่วงที่ต้นไม้ได้หายใจ ได้ดูดออกซิเจนพอสะเด็ดน้ำปุ๊บหนูเก็บเข้าห้องแค่นี้เองเทคนิคต้นไม้หนูจะไม่ตายเลยแต่ส่วนมากเด็กๆอ่ะ จะรดอยู่แต่ในห้องรดอยู่แต่ในห้องวันหนึ่งมันจะเหลือง แล้วก็เฉาตาย ถ้าเปรียบกับคนก็เหมือนแบบเหมือนซึมเศร้าอ่ะไม่ได้ออกเที่ยวไม่ได้ออกเลยนั่นแหละเหมือนกัน คือช่วงนี้ป้ายังขายต้นไม้อยู่ ขายมา10 กว่าปีแล้วนะคะ ไปจบไปรุ่นต่อรุ่นก็แต่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วกับ วันนี้ก็คือต้นไม้ราคาเดิมหมดเลย แล้วคือรับรองว่าถูก เพราะว่าป้าขายที่บ้าน ไม่มีค่าเช่า แล้วเวลาที่ป้าไปซื้อป้าจะไม่ได้บวกค่าน้ำมันค่าทางด่วนค่าอะไร เพราะป้าชอบเหมือนปลอบใจตัวเองว่าไปดูบ้านแล้วซื้อต้นไม้ติดมา เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นไม้ไม้ดอกเนี่ยกำไรต้นละ10 บาท ป้าสามารถขายได้ เพราะว่ามันบ้านเราเอง ถึงบอกว่ารับประกัน เพราะว่าถ้าเปิดใครจะมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยคือรับประกันค่ะว่าราคาไม่แรงแน่นอนค่ะ ตรงนี้เขาเรียกสามบวกค่ะ หรือว่าถนนบ้านมะยมจำง่ายๆก็คืออยู่หลัง BLK ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ยินดีค่ะ
จะให้คว้าเธอเอาไว้กลัวไม่เป็นดังใจ คงดีถ้าคนอย่างฉันกล้าจะพูดไปแต่เธอนั้นจะคิดเหมือนกันไหม